สวัสดีค่ะ วันนี้เราใคร่ครวญพระธรรมกาลาเทียบทที่ 3 ข้อ 17 ถึง 18 นะคะ ข้าพเจ้าว่าธรรมบัญญัติซึ่งมาภายหลังถึง 430 ปี จะทำลายพันธสัญญาซึ่งพระเจ้าได้ทรงตั้งไว้เมื่อก่อนนั้นให้เป็นโมฆะไม่ได้ เพราะว่าถ้าได้รับมรดกโดยธรรมบัญญัติก็ไม่ใช่ได้โดยพระสัญญาอีกต่อไป แต่พระเจ้าทรงโปรดประทานมรดกนั้นให้แก่อับราฮัมโดยพระสัญญา ขอบคุณพระเจ้า พระคัมภีร์ที่อัครทูตเปาโลยกมาสะกิดเราทั้งหลายในตอนนี้ เป็นการย้ำเตือนเราทุกคนให้เข้าใจในพระคุณและแผนการของพระเจ้าอย่างชัดเจนมากขึ้น หากเราได้อ่านพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมและเข้าใจเรื่องราวหรือที่เรียกกันว่าสตอรี่ของพระเจ้า เราจะชัดเจนเรื่องของพระคุณของพระเจ้ามากขึ้น พระเจ้าทรงสัญญากับอับราฮัมว่าจะทรงโปรดประทานพระพรแก่ชนทั่วโลกที่เข้าส่วนในความเชื่อเช่นเดียวกับอับราฮัมผู้ที่เชื่อพระเจ้า และทรงนับว่าอับราฮัมชอบธรรม แต่หลังจากช่วงสมัยของอับราฮัมต่อมาด้วยอิสอัค ยาโคบหรืออิสราเอลไล่มาจนถึงโยเซฟและสืบต่อกันมาถึงสมัยของโมเสสเป็นเวลายาวนานถึง 430 ปี โมเสสได้รับพระธรรมบัญญัติจากพระเจ้าจริง แต่อาจารย์เปาโลกำลังบอกคริสเตียนในกาลาเทียและพวกเราทุกคนว่า ธรรมบัญญัติของโมเสสนั้นมาหลังพระสัญญาที่ทรงกระทำกับอับราฮัม และธรรมบัญญัตินั้นก็ไม่อาจทำให้พระสัญญาที่ทรงกระทำกับอับราฮัมนั้นต้องถูกยกเลิกหรือโมฆะไป พระสัญญาของพระเจ้าที่มีต่ออับราฮัมนั้นยังคงอยู่และเป็นจริงตามนั้น เพราะพระองค์ทรงรักษาพระสัญญาและไม่มุสาแน่นอน พระพรที่พระเจ้าทรงสัญญาแก่อับราฮัมนั้นชัดเจนว่าทรงโปรดประทานแก่ทายาททางความเชื่อของอับราฮัมและคริสเตียนทั่วโลกที่เชื่อเช่นเดียวกับอับราฮัม ก็มีส่วนในมรดกในพระสัญญานี้แน่นอน พระคัมภีร์นี้จึงมีความสำคัญที่เราทุกคนต้องใคร่ครวญและเชื่อมั่นเช่นที่อาจารย์เปาโลได้สอนไว้ เพื่อเราจะดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อเช่นอับราฮัมบิดาแห่งความเชื่อของเราทุกคนอย่างมั่นคงตลอดไป ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าสืบไป อาเมน